บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย
ครับและหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับ Go, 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 go!
ครับและหมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาทีผลการแข่งขันครับ สโมสรบุรีรัมย์
ก็เป็นสามแต้มที่ทำให้เราขึ้นเป็นจ่าฝูง แล้วก็จากนี้ไปก็ต้องรักษาตำแหน่งจ่าฝูง ต้องรักษาทุกแต้ม เก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัด ต้องจบเลกแรกด้วยการเป็นจ่าฝูง แล้วก็จบฤดูกาลด้วยการเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคน ที่ ให้กำลังใจทั้งที่ เขาพลองสเตเดียม แล้วก็ทั้งที่ บ้าน วันนี้ครึ่งแรกก็ต้องถือว่า ผู้เล่นเรา เล่นได้ดีแล้วก็โชคดีที่เราได้ประตูเร็วนะครับ ส่วนครึ่งหลัง เรามีการ rotation แต่ก็จะเห็นได้ชัดว่าเมื่อไหร่ที่เรา rotation เนี่ยทีมก็ drop ลงไป เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ผมต้องไปแก้ไขเพื่อให้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ผมเปลี่ยนผู้เล่น แล้วก็ rotation เนี่ยทีมจะต้องแข็งแกร่งเหมือนเดิม ก็ขอบคุณในทุกกำลังใจครับ ขอบคุณสำหรับแฟนบอลทุกคนครับ การขึ้นจ่าฝูงในวันนี้ การเก็บสามแต้มในวันนี้ขอมอบให้เป็นของขวัญสำหรับกูสิบสองทุกๆคนครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนบอลจากทีมอื่นด้วยนะคะ ที่มาช่วยกันเชียร์พวกเรากันที่เขาพลองสเตเดียมในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนบอลที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเราทำให้เราเก็บสามแต้ม แล้วก็นำเป็นจ่าฝูงนะคะ ก็อยากขอบคุณแฟนบอลแล้วก็ขอบคุณนักเตะทุกคนที่ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันเล่นนะคะ จนเราได้เป็นจ่าฝูง ก็อยากบอกนักเตะว่า ในเมื่อแซงแล้วก็อยากให้แซงเลยแซงให้ได้ตลอดนะคะ แม้ว่าเกมเราจะหนักนะคะ เราจะได้พักน้อยนะคะ บางคนอาจจะตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาอาจจะไม่ได้พักเลยนะคะ ก็ขอให้อดทนนะคะ เพราะเราเหลืออีกแค่แบงคอกยูไนเต็ดนะคะ ในบ้านของเรา แล้วเราได้พักสามวันนะคะ แล้วเราก็เปิดบ้านรับกวางโจว อาร์ เอฟ นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีเวลาพักอีก สามสี่ วันแล้วเราก็ จะไปเจอกับ ที โอ ที จะไปเยือน ที โอ ที นะคะหลังจากนั้นเราก็จะได้ว่างนะคะเป็นเดือนหนึ่งนะคะ เพราะว่ามีแข่งซีเกมก็ คิดว่า แมตช์ต่อๆไปจนกว่าจะถึงวันที่สิบที่เราไปเจอ ที โอ ที พวกเราจะช่วยกัน ซ้อมนะคะเล่นให้ดีนะคะแล้วก็ เก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดนะคะเพื่อตอบแทนกำลังใจทุกๆกำลังใจของแฟนบอลที่มีให้กับพวกเราวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.